อยู่กันต่อนะครับ และช่วงนี้พี่ลูกแก้วพร้อมแล้วกับ Soul Insight ครับ
อัปเดตข่าวแรกกันเลยนะคะ กับเรื่องราวของสาวสวยคนนี้เลยค่ะ Clara ยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะคะ มีปัญหาตามมาค่ะ ล่าสุดยกเลิกการทำงานทั้งหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ หลังจากโดนคำสั่งเตือนจากซีมาค่ะ กลายเป็นดาวรุ่งอยู่ดีๆ ก็อาจจะกลายเป็นดาวดับซะแล้วนะคะสำหรับ Clara ค่ะ นางแบบนักแสดงสาวสุดเซ็กซี่ ที่ตอนนี้มีเรื่องราวกรณีพิพาทเรื่องสัญญากับบริษัทต่างๆ ไม่เว้นวันเลยค่ะ ล่าสุดมีการประกาศออกมาเมื่อวันที่ 30 มกราคมที่ผ่านมาแล้วนะคะว่า Clara จะหยุดงานด้านบันเทิงทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นงานในเกาหลีหรือในสหรัฐอเมริกา เพราะมีคำสั่งเตือนค่ะจากทาง Korea Entertainment Management Association หรือว่า CIMA นั่นเองค่ะ โดยทางจดหมายของซีมานั้นนะคะ เขียนมาเตือนว่าจากข่าวที่ Clara แจ้งยกเลิกสัญญากับทางต้นสังกัด และตอนนี้ผลการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้น ตอนนี้ข่าวเช้าของเธอนั้นนำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้างในสังคมนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องราวที่ละเอียดอ่อนเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศ และเรื่องราวเริ่มบานปลายออกไปเรื่อยๆค่ะ จึงอยากให้เธอนั้นหยุดพักกิจกรรมต่างๆ เพื่อจัดการปัญหาให้เสร็จสิ้นก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะทาง Clara เองก็ได้ตอบรับคำเตือนจากซีมาเรียบร้อยแล้ว โดยเธอได้ยกเลิกการรับงานในเกาหลีทั้งหมด แต่ว่าตอนนี้เธอกำลังถ่ายทำค่ะภาพยนตร์ในฮ่องกง ซึ่งจากสัญญาที่ทำไว้กับบริษัทผู้สร้างภาพยนตร์มันจึงเป็นการยากที่จะยกเลิกตอนนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเธอได้ยกเลิกสัญญากิจกรรมที่ทำไว้กับทางอเมริกา ที่ต่อจากงานในฮ่องกงเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนเรื่องราวข่าวเช้าที่เธอยื่นฟ้องยกเลิก Polaris Entertainment นะคะ เพราะว่าถูก CEO ของบริษัทล่วงละเมิดทางเพศนั้น ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาคดีค่ะ กลายเป็นเรื่องใหญ่ซะแล้วนะคะ บทสรุปเรื่องนี้จะเป็นยังไงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ